สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดู เจ้า Camera Lens Protection กันครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวป้องกันเลนส์จาก focus นะครับสำหรับ iPhone 13 Pro 13 Pro Max ครับ จะเป็นแบบ Full Lens ก็คือปิดครอบลงไปทั้งหมดเนี่ยครับ ผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะใส่กับเคส uag ตัวนี้ได้หรือเปล่า ก่อนอื่นเรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนเลยครับ ก็คือเป็นอันนี้เป็นของยี่ห้อ focus เนาะ แล้วก็จะมีรุ่นบอกครับ ว่าใช้สำหรับ iPhone 13 Pro 13 Pro Max Full Lens ทางด้านหลังก็จะมีคุณสมบัติครับ บอก แล้วก็มี คิว อาร์ Code แล้วก็ทางด้านบนก็จะเป็นสติกเกอร์โฮโลแกรมครับ ของ focus แต่ว่า เวลาเราแกะเราแกะด้านล่างได้อยู่ดี มันไม่ได้กันฉีกกันอะไรนะ เราแกะ เปิดออกมาเลย ในกล่องก็มีอุปกรณ์แค่นี้ครับ ก็จะมีสติกเกอร์ ปะดึงฝุ่นออกมา แล้วก็เป็นกระดาษ แล้วอีกอันหนึ่งก็เป็น ตัว กันรอยกล้องเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ตัวกันรอยนี่เขาปะมาบนเป็นพลาสติกแข็งแบบบางๆเนี่ยครับ วัสดุดูแข็งแรง ทำความสะอาดกันครับ ตัวคราบตัวอะไรที่อยู่ในกล้องนี่ก็ เอาออกให้หมดครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเป็นเสี้ยนหนามของเรา โอเคหมดแล้ว การติดก็น่าจะแค่วางลงไปเฉยๆเนาะ มา เอาละนะ แข็งใช้ได้เลยครับ มาดูกันว่ามันจะติดเคสหรือเปล่า เล็งให้ตรงนะครับ อยู่กับเราอีกยาว โอเค สรุปว่าอันนี้ใส่กับ เคสของ uag ได้ครับ ตัวกันรอยเนี่ย มันจะไม่ได้ลงไปถึง มันจะไม่ได้ กว้างมากจนถึงเนี่ย จนถึงเลยตรงแท่นกล้องออกมานะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมลืมวัดให้ดู อ่ะ นี่ผมวัดให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะกว้างประมาณ สามจุดหก เซนครับ ส่วนทางด้านข้างอีกด้านหนึ่งแนวนอน ก็จะ พอๆกันครับ สามจุดห้า ด้านกว้างด้านนี้ สามจุดห้า ด้านสูงนี่ สามจุดหก เซน พอติดแล้วความสูงนี่ก็จะพอดีกับไอ้ตัว ขอบเคสพอดีเลยฮะ เป๊ะๆเลย เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแผ่นเรียบไปเลย เรียบร้อย ก็โอเคครับสำหรับ คลิป ของการติด ไอ้เจ้าฟิล์มกันรอยกล้องหลัง ของ focus ตัวนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ไม่น่าจะมีอะไรยากเนาะ แล้วก็ดูให้แล้วว่ามันสามารถใส่กับเคส uag ตัวนี้ของผมได้ แล้วก็สำหรับขนาดความกว้างความสูงของ ตัว เจ้าเลนส์ protection ตัวเนี้ยก็ผมก็วัดให้ดูแล้วนะว่ามัน กว้างมันสูงเท่าไหร่ สำหรับเลนส์ protection ตัวนี้ผมได้มา ราคาพิเศษจากในแอปเนาะยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่าง แล้วก็ ลองเข้าไปเลือกซื้อกันดูนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย